น้องต้อมครับ
ครับ
ลูกศิษย์อาจารย์แมวเก้าคนเขาทุกคน บางคนมีน้อยมากที่มีเดส
คอมพิวเตอร์เหรอครับครับ อันนั้นในกรณีที่สอนออนไลน์ใช่ไหมครับ ครับในกรณีที่สอนออนไลน์เนี่ยก็มี option อยู่สามตัวครับก็คือ ไลน์ Zoom ครับแล้วก็ WebEx ของ Cisco ครับตอนนี้ WebEx อาจจะยัง Account อาจจะยังไม่ไม่ไม่สมบูรณ์เพราะว่ามีผมคนเดียวที่มีอ๋อจะประชุมออนไลน์ใช่ไหมครับจะรูมไลน์ใช่ไหมเดี๋ยวผม test ประชุมไลน์ให้ดูโอเคครับอาจารย์
ค่ะทุกท่าน สวัสดีฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ สวัสดีครับอาจารย์ตู่ครับ
<laughs> อาจารย์ตู่กำลังทดสอบอัดของตัวเองค่ะ เอาละหยุดละ
อ๋อ โอเคอ่ะ
ทดสอบอัดวิดีโอตัวเอง
เมื่อกี้อาจารย์แมวถามมาเรื่องของการประชุม การสอนออนไลน์นะครับเมื่อกี้ตอนนี้เมื่อกี้เนาะที่เราคุยกันก็คือเรื่องของการทำสื่อการสอนเนี่ยน่าจะโอเคละอาจารย์น่าจะน่าจะพอลองเอาไปเล่นได้มีอะไรติดขัดทักมาส่วนตัวเลยครับ ผมยินดีทำยินดีให้บริการแล้วก็ในส่วนของการสอนออนไลน์ครับตอนนี้เครื่องมือที่เราเลือกใช้ครับหลักๆตอนนี้มีสองอันก็คือ ไลน์ พี ซี ผมเน้นนะครับว่า ไลน์ พี ซี หมายถึงอาจารย์จะต้องเล่นผ่าน พี ซี เท่านั้นนะครับในการสอนออนไลน์นะครับเรียลไทม์แบบประชุมแบบนี้เลยครับกับวิธีสองคือ ผ่านโปรแกรม Zoom แบบนี้พอครบสี่สิบนาทีมันจะตัดสัญญาณออกบอกว่า end การประชุมแล้วจบแล้วอาจารย์ก็สร้าง create การประชุมขึ้นมาใหม่แล้วก็ invite เข้ามาใหม่แต่ไม่นานจากนี้ไปอาจเราอาจจะได้ใช้สิทธิ์ที่ไม่จำกัดมากขึ้นตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการครับ ผมจะขออนุญาตคุยเรื่องของการประชุมผ่าน ไลน์ พี ซี นะครับเพราะว่าฟีเจอร์ของ ไลน์ พี ซี เนี่ยนอกจากจะเห็นหน้ากันแล้วแบบนี้ได้แล้วยังสามารถแชร์หน้าจอให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่ Zoom เนาะเดี๋ยวผมจะ ขอเชิญอาจารย์ที่ยังไม่ได้อยู่ในไลน์ในไลน์กลุ่ม นะครับเดี๋ยวผมเชิญเข้าแล้วก็เดี๋ยวผมจะคอในไลน์นะครับตอนนี้ใน Zoom ขออนุญาตวางสายก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ